ອັນນີ້ເປັນສິ້ນທີ່ວ່າເຄີຍຊື້ມາໃຫ້ທີມງານ ແຕ່ວ່າມັນຍັງເຫຼືອຢູ່ນະເດ້. ອັນນີ້ມັນເປັນອັນນ່ະ ມັນເປັນສິ້ນເກົ່າເຮົາ แต่เดี๋ยวนี้นุ่งบ่ได้แล้ว เพราะตุ้ยขึ้นแล้ว
ໄປເດີ ໄດ້ແລ້ວ ໄປ
ຫຍັບມາ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຂໍຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ Thip Channel ກັບມາພົບກັນອີກໃນ EP ນີ້ ກໍຄືການເຮັດກິດຈະກຳຢູ່ທີ່ບ້ານແກ້ງປາເນົ່າ ເຊິ່ງທິບກໍຢາກຕັດໃຫ້ມັນເປັນຄລິບດຽວຍາວເລີຍ ແຕ່ວ່າໜ້າຈະຍາວຈົນເກີນໄປ ທິບກໍເລີຍວ່າຕັດເປັນ EP ມາໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງ. ກ່ອນອື່ນທິບກໍຂໍຂອບຄຸນ FC ທັງສາມທ່ານທີ່ໃຫ້ງົບປະມານ 5,000 บาท มาเฮ็ดกิจกรรม แล้วก็อีก FC ท่านหนึ่งที่ว่าสนับสนุนเป็นค่าน้ำมันรถ 300 บาท ขอบคุณมากนะคะ อยู่ที่หมู่บ้านแก้งปลาเน่าแห่งนี้ ถ้าแม่นน้ำดื่มเพิ่นจะดื่มน้ำฝน ส่วนน้ำใช้เพิ่นก็จะเอาขึ้นจากเซมา ในการเดินทางมาครั้งนี้ก็เลยต้องเตรียมตัวพิเศษกว่าทุกครั้งที่ไปเฮ็ดกิจกรรมอยู่บ่อนอื่น อย่างเช่นผักกะล้างแล้วก็ซอยมาเป็นที่เรียบร้อย ฮากผักชีหรือว่าฮากหอมป้อมที่เตรียมมาใส่หม้อซุปก็ตำมาไว้แล้ว กระดูกที่นำมาต้มน้ำซุปในมื้อนี้ทิพย์เลือกเป็นกระดูกโคย เพราะว่ามันจะนัวแล้วก็แซ่บกว่ากระดูกส่วนอื่น ซึ่งได้ล้างแล้วก็ทุบมาเป็นที่เรียบร้อยเพื่อบ่ให้มันยุ่งยาก ส่วนซี้นก็ล้างเรียบร้อยแล้วก็ตัดเป็นตอนเพื่อที่จะเอามาต้ม แล้วก็จึงเอาลงมาจีกภายหลัง น้ำดื่มก็ถือมาอยู่ห้าขวดใหญ่เพื่อมาเฮ็ดน้ำซุปแล้วก็ไว้กิน แล้วก็อีกหนึ่งขวดใหญ่เพื่อเป็นน้ำใช้ เขียงก็ถือมา แม้แต่ผ้ายางปูพื้นก็ถือมา แล้วก็มีสาดยางอีกอันหนึ่งเพื่อเตรียมมาให้มันครบเลยพี่น้อง เวลามาแล้วมันก็จั่งบ่ยุ่งยากเพิ่น แล้วก็ถ่านก็ถือมาอยู่เป๋าหนึ่ง เมื่อมาฮอดทีมงานทุกคนก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือ แล้วก็น้องๆก็เริ่มทยอยพากันมา แต่ว่าเฮาก็บ่อยากให้น้องๆนั่งรอท่าซื่อๆ ก็เลยพากันเฮ็ดกิจกรรม
ແລ່ນກ່ອນ ຢ່າຟ້າວທັນ ຢ່າຟ້າວທັນນ້ອງ ຢ່າຟ້າວທັນນ້ອງ ນັ່ງ ຍັງບໍ່ທັນ ຍັງບໍ່ທັນ ເອົານີ້ ນັ່ງລົງບາດນີ້ ນັ່ງ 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 ແຕ່ ເອົາ ຮ້ອງເພງບາດນີ້ ອີມອນ ອີມອນ ຊ້ອນພາ ຕຸກກະຕາຢູ່ທາງຫຼັງ ລະວັງເດີ້ຈ້າ ໃສ່ແລ້ວ ໃສ່ແລ້ວ ໄວ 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 ເອົາ ບໍ່ແກງແນວນັ້ນ ເອົາເລີຍ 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 ໜັກຕິບໍ່? ເອົາ ຮ້ອງເລີຍແມ່ລູກ ຮ້ອງ ຮ້ອງ ຮ້ອງເດ້ ຫຼາຍຮອບແລ້ວ ຕ້ອງຮ້ອງໄດ້ແລ້ວບັດນີ້ ລະວັງມົດ ຮ້ອງ ຮ້ອງ ເອົາ ເຊັດຮຽບຮ້ອຍ ຫາເຂົ້າກາງບັດນີ້ເປັນໜອນ ເຈົ້າຕໍ່ບັດນີ້ ອ້າວ ເຈົ້າເປັນໜອນແລ້ວ ເຈົ້າປົບບໍ່ທັນນີ້ ເຂົາ ອີມອນຖືກຫຼັງນີ້ ເຂົາໄປນັ່ງກາງໝູ່ເດີ້ ພີ້ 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 ນັ່ງຢູ່ກາງລູກ ນັ່ງຢູ່ກາງບັດນີ້ ເຈົ້າໜ້າທີ່ມີບົດລົງໂທດເດີ້ ຜູ້ໃດເຮັດອັນ ໄດ້ເປັນໜອນແລ້ວຊິມີບົດລົງໂທດເນາະ ຊິໃຫ້ໝູ່ເຮັດວ່າ ຊິໃຫ້ໝູ່ເລືອກວ່າຊິໃຫ້ຄົນທີ່ເປັນໜອນນີ້ເຮັດຫຍັງເນາະ ໄປຕໍ່ຫາໝູ່ອີກຈັກສອງສາມຄົນ ມີເຕັ້ນບໍ່? ໂອເຄ.
ເອົາ ເຮົາຊິຫຼິ້ນເກມຫຍັງບັດນີ້ ເຮົາຊິຫຼິ້ນເກມຫຍັງບັດນີ້ ຫຼິ້ນເກມຫຍັງນໍ ຫຼິ້ນເກມຫຍັງນໍ ຫຼິ້ນເກມຫຍັງບັດນີ້ ນີ້ແມ່ຢາກໃຫ້ລູກຮ້ອງເພງນີ້ເດ້ ໃຜຍັງຈື່ໄດ້ເພງຊື່ຂອງເຈົ້າ ໃຜຮ້ອງໄດ້ ຈື່ໄດ້ບໍ່ ຊື່ຂອງເຈົ້າຂ້ອຍຈື່ບໍ່ໄດ້ ຊື່ຈັ່ງໃດຂໍໃຫ້ບອກມາ ຊື່ຈັ່ງໃດຂໍໃຫ້ບອກມາ ເດ ໃຜຮ້ອງໄດ້ ໃຜຮ້ອงได้ นี่เฮ็ดจังซี่ลูก เรียนแถวยาวๆจังซี่ก็ได้ลูกละนี่ เรียนยาวสิบ่ยาวสิก็ได้มา ยืนนำหมู่ เอาเข้าแถวลูก เข้าแถวเข้าแถว <laughs> กอดคอกันกับเสือสม เรียบ พัก กง
ซ้ายหัน
ซ้ายหัน
มาลงเซ่
เอาให้คุณครูพาหัดเบิ่งดูคุณครู
ว่าแขนออกมาดิ ว่าแขน
ว่าแขน
ตูดออก ตูดออก ตูดไป ตูดไปลูก
เก่ง ว่าแขนลูก ไป นี่ล่ะ มาอยู่ทางนี้ก็ได้ลูก นี่เด้ มาอยู่ทางเอื้อยนี่ มาอยู่ทางเอื้อยนี่ นี่ อยู่ทางเอื้อยนี่ก็ได้นี่ หลานนี่เด้ อยู่ทางน้าน้ำปางนี่
ไม่โดยมาทางนี้ ข้ามหมูหัดกาย
พาหมู่หัดกาย พาหมู่หัดกาย เยี่ยม เยี่ยม เอาเฮ็ด พาหมู่เฮ็ดบัดนี้ ท่าหยัง ท่าที่หนึ่ง ซ่าๆ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ท่าใดอีกเนาะบัดนี้ เอากะปิน บ่ กะปินกะถืกแล้ว <laughs> มันกะบ่เห็นหมู่ กะยังเห็นหมู่ <laughs> บ่เป็นหยังดอกเนาะ ผิดหน่อยหนึ่งกะ ไปต่อลูก บัดนี้ท่าใดเนาะ ท่านี่หั่นน่ะ ท่าหยังเนี่ย อัน ท่าบาเฮ็ดละบ่ ท่าใดอีกบัดนี้ ท่าอันนี้เฮ็ดละบ่ ท่านี่เฮ็ดละบ่ ท่าอันนี้เฮ็ดละบ่ เอา อีหล่าบ่เคยเฮ็ดว่ะ เอาท่าใดที่เคยเฮ็ด เอาเฮ็ดอีก มีท่าใดยังบ่ทันเฮ็ด เอาท่านี้ก็ยัง เอาเฮ็ด เฮ็ดบัดนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
นิ้วโป้อยู่ไส นิ้วโป้อยู่ไส อยู่นี่เด้ อยู่นี่เด้ สุขสบายดี ไปก่อนเด้อ สบายดี
แล้วก็ยังต่อบัดนี้ นิ้วชี้
อยู่ไส นิ้วชี้อยู่ไส อยู่นี่เด้ อยู่นี่เด้ สบายดี ไปก่อนเด้อ สบายดี
ยังต่อบัดนี้นิวยังต่อนิวยังต่อ
นิ้วกะ ฮะ
กลางก่อนแล้ววะลูก อันนี้กลางอยู่ใส่เอาเฮ็ด
ของมาเห็ดดู
เออนิ้วกลางเออไอ้เด้อไอ้ของมาไว้ลูกพามึงมาเฮ็ด
มา
เยี่ยมเออพามึงไปเฮ็ดเออ เก่งอ่ะเฮ็ดบัดนี้
นิ้วกลางอยู่ใส่นิ้วกลางอยู่ใส่ อยู่นี่เด้ <laughs> สุขสบายดีบ่สุขสบายดีบ่ ไปก่อนเด้อ สบายดี
และระวังนี่เนาะ
นี่จะมันเป็นสินกับหัวตัวใดน่าจะตัวนี้ อันนี้เป็นสินที่ว่าเคยซื้อมาให้ทีมงานแต่ว่ามันยังเหลืออยู่นะ อันนี้แซ่นี่ สินอันนี้ มันรับไปหนงแล้วมันกะเซียน เด็กเขาหนงเห็นบ่ในเฟซหั่นนะ มันมีอัน ใส่อันนี้กับแม่นบ่ เอานี่มันเป็นสูตรมัน นี่มันเป็นแพร่มันนี่สุนสินวัยรุ่น อันนี้ให้เมียเจ้า อันใช่ ละหมักซีได้หมักซีนี่บ่
เดี๋ยวว่า
<laughs> หมักซีนี่เอา มันเลือสองพื้นนี่เด้ ให้ไม่เท่าวะ อ่ะแล้วแต่เจ้าให้เด้อ มันเป็นสูตรมันอ่ะนะ มันมีอัน นี้มันเป็นอีสังวะ จักตัวนี้มันจักมันหนุ่งได้หรือบ่ เด้อันนี้มันเป็นอันน่ะมันเป็นสินเก่าเฮาแต่เดี๋ยวนี้นุ่งบ่ได้แล้วเพราะตุยขึ้นแล้ว เด้นี่มันเลือกเอาได้ละ
มันเหลือปลาก็เหลือเอาโลด
นี่สิน ตัวนั้นมันนุ่งได้ก็เอา
ลูกมาวน
เด้มาเลือกเอาแม่ผู้ใดอยากได้
ก็เหลือเอาได้ไหมล่ะ เหลือเอาโลดนี่มันเหลือเอาโลดนี่พอดีเจ้าได้นี่
นั่นนี่ อ่ะ นี่นี่ ตะกี้ซินเฮาแล้วเฮานุ่งบ่ได้ มันเคินกับมันนั่น
ตัวเล็กมาก
เนี่ย
เลือกบ่
มีแต่ซ้ำเขาเจ้า
คอนเสิร์ต
นี่เป็นสินเก่าทิพย์ได้อพี่น้องนุ่งบ่ได้จักอันเลย เคิน
ตะกี้นุ่ง
เอ้า จักจังว่าแต่มันนุ่งบ่ได้
ได้อีกนะ
ได้ใครเข้าโรงเรียนน่ะ
เออแต่ว่าต้นนี้หันแท้อันหนึงลินได้อยู่แต่ว่าตีนมันจากอันนั้นนั้นอันนี้ได้นี่ตอนเข้ามหาลัยนะทิพย์ใส่นี่มันดูเคินแท้ สูงขึ้นบ่หรือได้
ตะกี้ตอนใส่ซิงเกิล
ส่ง
ມີແຕ່ສິ້ນເອື້ອຍເບິດນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າເອື້ອຍນຸ່ງບໍ່ໄດ້ແລ້ວ. ຮະ ອັນນີ້ໃຈຍັງ ນີ້ເດ້ນີ້ ທຳຊ້ຳພຸ້ນແລະພຸ້ນຊ້ຳເລົ່ານີ້ ນີ້ເດ້ນີ້ <laughs> ຄືຊິບໍ່ຄືພີ້ລະ ລຸ້ນ <laughs> ພີ້ລະຕ້ອງພຸ້ນ <laughs> ນີ້ຄືເຈົ້າຄ່ະ.
ມາເລືອກເອົາໂລດ.
ອັນນີ້ມັນ ອັນນີ້ກະເສື້ອ ອັນນີ້ເດ້ນີ້ ນີ້ໄວ້ນຸ່ງໄປວັດໄປວາ. ອັນນີ້ກະ ອັນນີ້ຜູ້ໃດນີ້ ອັນນີ້ໃຫຍ່ແດ່ຈັກໜ່ອຍ ເອົາໄວ້ນຸ່ງຫາປາກໍໄດ້ນີ້ ໄດ້ນີ້. ອັນນີ້ໃຈຍັງ ອັນນີ້ຈີສະຕິງເອົາໄວ້ລົງອັນນັ້ນ ຮາຢູ່ໄດ້ນີ້ ສຸດໄປອັນອິນໂດອັນນີ້ <laughs> ຈະໄຫນລົງຫາປານີ້ <laughs> ເນາະແມ່ຍົດ. ອັນນີ້ມັນໃສ່ຈັ່ງໃດກໍຮະ ອັນນີ້ເກາະເອິກໄດ້ນີ້ຫັ້ນ ເດ້ ເຂົາໃສ່ນັ້ນ
ແຂ່ງກັນຢູ່ນ້ອງ.
ຈັກມັນໃສ່ຈັ່ງໃດລະກໍບໍ່ຈັກນະ.
ເລືອກເອົາໂລດລູກ ເອົາໂລດ ນີ້ເດ້ ມັນຍັງຫຼາຍໂຕຢູ່ ເສື້ອໄໝນີ້ເດ້ ບໍ່ມັກບໍ່ ສີແດງໆ ງາມເດ້ຫັ້ນນະ ອີຫຼ້າ ເອົາໄວ້ໃສ່ບັດໃຫຍ່ກໍໄດ້ລູກ ຜູ້ແຊຜູ້ສາວນະ ເສື້ອໄໝນີ້ ສີແດງໆ ນີ້ນະ.
ເດ້ ອັນນີ້ກະ ອັນນີ້ໜັງເດ້ນີ້
ມັນຄືມີສັນຍານ
ເດ້ ອັນນີ້ເກັບໄວ້ດອກ ອັນນີ້ເສື້ອສັບເດ້ນີ້ຄ່ະ.
ເວລາເອົາເຄື່ອງຈາກຜູ້ໃຫຍ່ເຮັດຈັ່ງໃດ?
ຈັ່ງໃດລູກ? ນົບບໍ່ໄດ້ ນົບໃຫ້ເບິ່ງກ່ອນ.
ໂອ້
ມາຄົນທຳອີບິດ ແລ້ວກໍເບິ່ງໝູ່ເດີບັດນີ້ເດີ. ເອົາມາຢືນທາງໜ້າເປັນຕົວຢ່າງ.
ເວລາເຄື່ອງໃຫ້ນົບງາມໆເດີລູກເດີ. ນີ້ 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 ນົບກ່ອນນີ້ ພະນົມມືຂຶ້ນນີ້.
ໄປ
ທຸລູກ ທຸ ຂອບໃຈ. ແບບຢ່າງໄປ
ອອກໄປ
ອອກມານີ້ ອອກມາລູກ ອອກມາ.
ມາ
ເອົາ ທຸກ່ອນລູກ.
ເຮັດຈັ່ງໃດບັດນີ້?
ຂອບໃຈກ່ອນລູກ ຂອບໃຈວ່າຊີ້.
ອອກບັດນີ້
ອອກ ພໍໄດ້ແລ້ວອອກ. ຂອບໃຈວ່າຊີ້ລູກ. ໄປ
ໄດ້ແລ້ວອອກໄປເດີລູກເດີ ໄດ້ແລ້ວອອກໄປ.
ເວົ້າດັງໆເດີ.
ຂອບໃຈລູກ. ນັ້ນໆໆໆ. ອ້າວ ຂອບໃຈ.
ຂອບໃຈລູກ ຈະໜ້ອຍຖ່າຍຮູບລວມເດີ້ ຂອບໃຈ ເດ້ ຢ່າພາວແກະ ຢ່າພາວແກະ ຢ່າພາວແກະລູກ ຂອบໃຈ ນົບ ນົບງາມໆລູກ ນົບກ່ອນ ຢ່າມາ ຢ່າມາ ນົບ ໂອເຄ ຢ່າມາ ນົບລູກ ຂອບ ນົບງາມເດີ້ ຜູ້ນີ້ເດີ້
ລ້ວນແຕ່ເປັນຄົນເດີ ເລີ່ມຈາກ
ເຂົ້າມາ ເຂົ້าມາ
แต่ต้นทุนมาบ่เท่ากัน คุณค่าความเป็นคนนั้นสำคัญความ
ນົບ ນົບ ນົບ
ໃຈ ລິຂິດຂີດໄວ້ ມີໃຜຢາກເກີດມາຈົນ ໂຊກດີໄດ້ເກີດເປັນຄົນ
ເມື່ອໄຫຼ່ ເດັກໆນີ້ເດ້ ອາລູອະ ນົບ ນົບ ບໍ່ອົມສິ້ນນະ ບໍ່ອົມສິ້ນ ເບິ່ງຊິລົງໃຫ້
ຊີວິດເລືອກເກີດບໍ່ໄດ້ ຕ່າງມີຈຸດໝາຍ
<laughs> ອາ ນົບ ທຸຍ່າລູກ
ອຸທິດຕົນຍອມເສຍ
ໄປຂະໜົມ
ອັນນີ້ນົບແລ້ວເອົາໂລດໄວ້ ອະນາຄົດກໍໄດ້ເຂົ້າ
ໄປ
ໃຫ້ຄວາມເມດຕາ
ທຸ
ເປັນບຸນກຸສົນ ເດັກນ້ອຍ
ນົບລູກ ນົບ
ໄກໆດູ
ໂອ້ <laughs> ຢ່າພາວເມືອເດີ້ ມາຖ່າຍຮູບກ່ອນ ຖ່າຍຮູບ ຢ່າພາວ ເຂົ້າປຽກບໍ່ທັນໄດ້ກິນ ຊິໄປໃສ
ປຽມດ້ວຍນ້ຳໃຈ
ເອົ້າ
ເຮັດຈັ່ງໃດນົບວະ
ນົບງາມໆເດີ້ ນົບງາມໆ
ເດັກນ້ອຍບ້ານນາ
ນົບງາມໆ ອາຈານນີ້ນົບງາມໆ ນົບ ມາແມ່
ເປັນຈັ່ງໃດ ຝາກຄຳຫ່ວງ
ທຸລູກ
ສົ່ງມາຢົດໜຶ່ງນ້ຳໃຈ
ທຸ
ຊ່ວຍເຫຼືອຊົນເສື້ອເຮົາໄດ້ ສຸດ
ທຸ ທຸ ທຸກ່ອນລູກ ທຸ ທຸຈ້າ ທຸຈ້າໄວ້
ນີ້ເຫລອວະ
ມາແລ້ວແມ່ລູກ
ເອົາໄປ ເອົາໄປ
ອ້າວ ອ້າວ ຂະໜົມ
ເຂົ້າປຽກບໍ່ທັນໄດ້ກິນ ຊິໄປໃສ ເຂົ້າປຽກ
ເຂົ້າປຽກບໍ່ທັນໄດ້ກິນ
ຄົນຍອມຮັກຄົນ ອຸທິດຕົນຍອມເສຍສະຫຼະ ສ່ວນສູ່ ที่ด้อยกว่า ให้ความเมตตาเป็นบุญกุศล เด็กด้อยโอกาส ยังขาดปัจจัยหลากล้น เอื้ออาทรพวกเขาจากหน ท่านก็คือคนเปี่ยมด้วยน้ำใจ
สมัยเด็กน้อยทิพย์ก็บ่มีโอกาสได้รับของจากผู้ใหญ่จั่งซี้เลยได้พี่น้อง ก็เลยว่าดีใจแรงที่ว่าได้เป็นส่วนหนึ่งของการเฮ็ดกิจกรรมช่วยเหลือสังคมแบบนี้ ก็ต้องขอบใจผู้ใหญ่ใจดีทั้ง3ท่านหลายๆที่ให้งบประมาณมาเฮ็ดกิจกรรมในครั้งนี้ บ่ว่าจะเป็นพระมหาคุณพ่อชัดชัย แล้วก็พี่ยศเนาะ น้องๆก็ดีใจแรงพี่น้อง คลิปต่อไปก็จะเป็นการกินข้าวเปียก น้องๆหลายคนบอกว่ายังบ่ทันเคยกิน มาเบิ่งว่าน้องๆได้กินข้าวเปียกแล้วสิเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณ FC ทุกคนนำที่ติดตาม เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สบายดี